สวัสดีค่ะ วันนี้แคทพามาชมรถตัวใหม่ที่เป็นตัว แซด เอส นะคะ เอ่อเป็นตัวร้อยปีนะคะของ เอ็ม จี ของเรานะคะ นี่ค่ะเป็นรีโมทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวนี้สวยขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ มาด้วยสีเทาแรมโบนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาด้วยกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ในส่วนของโลโก้ก็จะเป็น เอ็ม จี นี่ค่ะ สีโครเมียมบวกกับโลโก้สีดำตัดกันนะคะ ดูสวยงามมาก และในส่วนของไฟหน้าเห็นไหมคะ ความอลังการของไฟหน้าเอ่ยในส่วนของรอบข้างต่างๆเอ่ยสวยมากนะคะ เพียงแค่เราเดินมาใกล้ๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดประตูนี่ค่ะ เข้ามาได้เลยนะคะ มันจะเปิดอัตโนมัติ ภายในนี่ค่ะมาด้วยสีบอลเอ่อสีเขาเรียกโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำเงาแล้วก็เดินด้ายแดงด้วยขอบอย่างนี้นะคะ เดินด้ายแดงดูอลังการมากๆเลยนะคะ ดูความสวยงามของเขานะคะ มีปุ่ม push start ความไฮเทคนี่ครบครันเลยนะคะเบรกมือก็จะเป็นปุ่ม push start แบบนี้แล้วนะคะ หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลย เรามาลองเปิดดูหน้าจอกันนะคะ นี่ค่ะ เปิดฟังก์ชันมานะคะ เราลองมาดูกันค่ะ ภายในสวยงามมาก มีสลูปนะคะ ไฟข้างบนนี้นะคะ มีสลูปมีระบบต่างๆ แล้วก็เบาะปรับด้วยนี่ค่ะ ไฟฟ้าทั้ง ดูมาดูหน้าจอกันนะคะ มีที่วางนี่ค่ะ มาด้วยเพลงเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของหน้าจอก็จะสวยงามอลังการแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางมากเลยค่ะ เป็นสีดำเดินด้ายแดงนะคะ สลับกับนี่ค่ะลายของเอ่อตัวหนังนะคะ หนังพรีเมียมนะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ด้านบนก็จะเป็นคานสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาแรมโบของเรานะคะ แล้วก็มีโครเมียมเดินคลิปให้ด้วยนะคะ ในส่วนของที่มือจับนี่ค่ะก็เดินเดินสีดำคู่กับกับสีโครเมียมด้วยนะคะแหมสวยจริงๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ด้านหลังก็จะมีโลโก้นี่ค่ะหนึ่งร้อยปีนะคะ โอ้สวยจริงๆเลยเป็นไงคะเราได้มาชมกันแล้วนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ราคาย่อมเยาวมากๆเลยนะคะ มาจับมาจองมาทดลองมาชมกันที่ เอ็ม จี สุพรรณบุรีนะคะ บ๊ายบายค่ะ